นี่นี่ ฉันหานี่ คืออะไร อืม นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยมันไม่จะเป็น โรงงานบางอย่าง อืมมีกระจกกระจกแตกด้วย เข้าไปดู อืมเดี๋ยวก็ไปดูแล้วต้องไปสำรวจก่อนมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องนึง จะเรียกคอมพิวเตอร์ได้ไหมไม่ไม่รู้แหละ เข้าไปในนั้นก่อน ก่อนเข้าไปไปดูอันนี้ก่อนดีกว่า โอเค ปีนมาเลย น่าจะเป็นที่ ซื้อขายของเล่นนะนะฉันวางโล่งมากเลยอ่ะ ไม่มีใคร น่าจะซื้อไปหมดแล้ว รถไฟหนึ่งอัน เขาให้เราทำอะไรมีกระจกอยู่ กระจกเปิดเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดดูปึ๊บ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีไม่มี ตอนนี้แหละเปิดจุ๊บ เฮ้ย สวิตช์ ว้าวสวิตช์ไปทำอะไรเนี่ยน่าจะไปเปิดประตูตรงนั้นแน่ๆเลย รีบวิ่งไปเจ็บเจ็บ เอลเรนี้ แอปแปะ ลงไป เปิดประตูนี่มันห้องกล้องวงจรปิด เข้าไปเออ คีย์การ์ดกับลูกธนู เอาไว้ทำอะไรกันนะ ว้าวโอเค ออกมาจากตรงนี้ แล้วไปไหนต่อ ต้องเอาคีย์การ์ดไปยิงปุ่มแน่ๆเลย อืมปิ้ว ปิ้ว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 เออไม่ได้ ปิ้ว เออตัวอะไรเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่านี่มันโรงงาน บายบาย โอเคดูห้องนี้ไม่ได้ห้องนี้ต้องยิงแน่ๆเลยยิงตรงมือมัน ปุ๊บ แปะปุ๊บแปะปุ๊บปุ๊บแปะปุ๊บแปะ เข้าไป